บรรยายเลยนะกันนะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจ เข้ามาฟัง การเสนอผลงานของทาง NC Housing นะครับ วันนี้ที่จะพูดก็คือมี4หัวข้อนะครับก็คือเรื่องของ Company Highlight นะครับเรื่องของผลประกอบการทางด้าน Financial ใน Quarter 2แล้วก็พูดถึงเรื่องโครงการ ที่ เรามีอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของคำถามคำตอบนะครับ สำหรับNC Housing เองเนี่ยนะครับอย่างที่ หลายท่านคงทราบแล้วนะครับว่าเราปัจจุบันนี้เนี่ยเราทำไปโครงการทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ43โครงการนะครับ โดยที่มีมูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ย 25,000 ล้านนะครับ เรามีโครงการเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ มีกระจายไปทั้งเหนือใต้ออกตกนะครับ ก็มีอยู่ที่ทางด้านเหนือส่วนใหญ่ก็อยู่ที่รังสิตองครักษ์นะครับแล้วก็ลำลูกกา โครงการของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ในชื่อของบ้านฟ้าปิยรมย์บ้านฟ้ากรีนพาร์ค บ้านฟ้ารังสิต นะครับแล้วก็มีโฮมอนกรีน ทางด้านใต้นะครับเราก็มีบ้านฟ้ากรีนพาร์คแล้วก็บ้านนริสานะครับ ทางด้านตะวันตกเรามีบ้านฟ้ากรีนพาร์ค เดอะรอยัลกรีนพาร์คกาญจนาภิเษกแล้วก็ NC Royal นะครับ ทางด้านตะวันออกนะครับเราก็มีบ้านศรีนครินทร์แกนโฮมนะครับ แล้วก็บ้านฟ้ากรีนเนอรี่บ้านฟ้ากรีนพาร์คจอมเทียนอันนี้ก็จะทางด้านตะวันออกไปไกลหน่อยนะครับก็ไปถึงพัทยานะครับแล้วก็มีบ้านฟ้าริมหาดจอมเทียน ทางด้านโซนในเมืองเนี่ยเรามีโครงการเดียวที่เราเคยทำนะครับก็คือบ้านฟ้ากรีนพาร์คลาดพร้าว101นะครับ ปัจจุบันนี้เราแยก portfolio เนี่ยออกเป็น3พอร์ตนะครับที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็จะมีพอร์ตหนึ่งก็เรียกว่าพอร์ตบ้านฟ้านะครับ พอร์ตบ้านฟ้าเองเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งคือเป็นบ้านฟ้าปิยรมย์นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ลำลูกกาคลอง6ปัจจุบันนี้มีโครงการทั้งหมดแล้วเนี่ย10โครงการ นะครับ โทษ51โครงการนะครับเปิดแล้วนะครับกำลังเตรียมตัวที่จะเปิดโครงการที่12ในลำลูกกาคลอง6นะครับ อีกพอร์ตหนึ่งที่อยู่ในนี้นะครับก็คือพอร์ตที่ชื่นต้นด้วยบ้านฟ้า นะครับก็จะมีบ้านฟ้ากรีนพาร์คบ้านฟ้ารังสิตแล้วก็บ้านฟ้ากรีนเนอรี่ นะครับ เหตุที่เราแยกออกเป็นพอร์ตบ้านฟ้าเนี่ยก็จะเป็นการแสดงให้เห็นชัดเจนว่ากลุ่มบ้านฟ้าเนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มของสินค้าราคาปานกลาง นะครับตั้งแต่กลางล่างถึงกลางบนนะครับ มีทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์บ้านแฝดนะครับ อีกพอร์ตหนึ่งคือ พอร์ตที่เรียกว่าขึ้นต้นด้วย NC นะครับ ซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มสินค้าที่มีราคาที่สูงขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวที่ราคา10ล้านบวกลบจนถึง10ล้านกว่าขึ้นไปนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เราเปิดโครงการไปแล้วนะครับก็คือที่โฮมอนกรีนนะครับ ที่อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 5อยู่ริมสนามกอล์ฟนะครับ แล้วก็ อีกโครงการหนึ่ง ที่จะมีอีก2โครงการนะครับคือ The Royal Green Park กาญจนาภิเษกซึ่งอันนี้เปิดตัวไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งคือโครงการ NC Royal ซึ่งอันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวเมื่อตอนต้นปีนี้เอง นะครับโครงการนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับในกลุ่มนี้ก็จะส่วนใหญ่จะอยู่ที่10ล้านนะครับต่อหลังนะครับ อีกพอร์ตหนึ่งคือพอร์ตคอนโดมิเนียมนะครับซึ่งเราเคยทำไปแล้ว2โครงการนะครับก็คือโครงการ The Focus อันนี้เป็นโครงการที่อยู่ที่ขอนแก่น แล้วก็อีกโครงการหนึ่งคือบ้านสวนนาที่เราเอา คอนโดมิเนียม มา renovate นะครับแล้วขายใหม่ ถ้าเราดูตาม ราคานะครับฐานราคานะครับจะเห็นว่าฐานราคาของเราเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่1ล้านเศษๆขึ้นมานะครับก็คือบ้านฟ้ารังสิต ซึ่งจะมีทั้ง ทาวน์เฮาส์แล้วก็บ้านแฝดนะครับส่วนบ้านเดี่ยวก็จะ2ล้านขึ้นมานะครับปัจจุบันนี้เนี่ยบ้านแฝดของเราจะอยู่ที่2ล้านกว่าถึง3ล้านนะครับ บ้านฟ้าปิยรม บ้านฟ้าปิยรมนะครับก็จะมีที่ลำลูกกาคลอง6นะครับก็จะอยู่ที่2ถึง3ล้านนะครับเป็นบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวเนี่ยมีจนกระทั่งถึง5ล้านเลยนะครับ อีกโครงการหนึ่งคือโครงการบ้านฟ้าปิยรมเลคแอนด์พาร์คนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ 3-5 ล้านนะครับขึ้นมานะครับ บ้านฟ้าปิยรมเนสโต้นะครับก็ที่ 2.5 ล้านถึง5ล้าน นะครับบ้านฟ้ากรีนพาร์คก็ 2-5 ล้านนะครับอันนี้กลุ่มบ้านฟ้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเราอยู่ในกลุ่มที่มีระดับราคาเนี่ยประมาณ5ล้านลงมาซะส่วนใหญ่นะครับมีขึ้นไปต่ำสูงกว่า5ล้านนิดหน่อยนะครับ ส่วนกลุ่มที่มีสูงกว่า5ล้านจนถึง10ล้านนะครับส่วนใหญ่อยู่ที่10ล้านบวกลบนะครับก็จะเป็นกลุ่ม The Royal Green Park นะครับ NC Royal แล้วก็บ้านฟ้ากรีนพาร์คบางส่วนนะครับที่ในอดีตนะครับแล้วก็โฮมอนกรีนนะครับ ถ้าเราแบ่งตาม แบบของสินค้าที่เรามีอยู่ก็คือเป็นบ้านเดี่ยวเป็นทาวน์เฮาส์แล้วก็เป็นบ้านแฝดนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเราขายเป็นบ้านเดี่ยวนะครับอยู่ที่ 68% นะครับเป็นบ้านแฝดอยู่ที่ 27% แล้วก็เป็นทาวน์เฮาส์อยู่เพียงแค่ 5% เท่านั้นเองนะครับ สำหรับผลประกอบการใน ไตรมาสที่1และ2ของปีนี้เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเป้านะครับเพื่อ ปีนี้เนี่ยนะครับปี2012นะครับเราวางเป้าไว้ที่จะมียอดขายที่ 2,700 นะครับโดยที่ วางไว้สูงกว่าในปี2011นะครับในปี11เนี่ย 10% นะครับเพราะในปี11เนี่ยเรามี ยอดขายอันนี้เป็นยอดขายนะครับยอดจองนะครับอยู่ที่ 2,400 นะครับ แล้วก็ในปี10เนี่ยอยู่ 2,000 กับ87นะครับแล้วก็มี09เนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,485 นะครับ สำหรับ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเรามียอดจองนะครับ อยู่ที่ ยอดจองของเรานะครับปัจจุบันนี้ในครึ่งปีแรกเราอยู่ที่ 1,165 ล้านนะครับ โดยที่จะเห็นว่าใน quarter 1นะครับ ครับใน quarter 1เนี่ยนะครับเรามียอดจองอยู่ที่481ล้านนะครับ เมื่อเทียบกับ quarter 4ของปี11เนี่ยนะครับอยู่ที่382ล้านจะเห็นว่า quarter 4เนี่ยนะครับเราได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างที่เคยเล่าไปแล้วนะครับ quarter 1เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นมาเป็น481ล้าน พอ quarter 2ของปีนี้เนี่ยนะครับ ยอดจองของเราขึ้นมาเป็น684ล้านนะครับ จะเห็นว่าผลกระทบของน้ำท่วมเนี่ยเริ่มค่อยๆจางไปแล้วนะครับผลประกอบการในการทำยอดจองของเราเนี่ยดีขึ้น นะครับ แต่เมื่อเทียบกับ quarter 1และ2ของปี11เนี่ยนะครับเรายังต่ำกว่านะครับ quarter 2ของปี11เนี่ยเราได้729 quarter 2ของปีนี้เนี่ยเราได้เพียงแค่684แต่ดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าในไตรมาส3และ4เนี่ยเราจะมียอดจองที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับเนื่องจากว่า ผลกระทบของน้ำท่วม เริ่มค่อยๆจางไปนะครับแล้วปีนี้เนี่ย จากระดับน้ำที่มีอยู่แล้วก็ จนถึงเดือนนี้เนี่ยนะครับ คาดว่าคงไม่มีน้ำท่วมเพราะฉะนั้น เรื่องของภาวะน้ำท่วมที่จะทำให้ผู้ซื้อกังวลใจเนี่ยก็น่าจะลดระดับลงไป สำหรับยอดรับรู้รายได้นะครับในปีนี้เนี่ยเราวางเป้าไว้ที่ 1,600 ล้านนะครับ 1,600 ล้านทั้งปีนะครับโดยที่คาดว่าจะสูงกว่า ปีที่แล้วนะครับที่ประมาณ 1,500 เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 8% นะครับ สำหรับผลประกอบการที่เป็นยอดรับรู้รายได้เนี่ยนะครับ ใน quarter 2ของปีนี้เนี่ยนะครับเราสามารถทำได้408 ล้านนะครับเมื่อเทียบกับ quarter 1ที่210ล้านเนี่ยจะเห็นว่าผลประกอบการของเราเนี่ยดีขึ้นเยอะนะครับ ส่วนหนึ่งก็เนื่องจากว่าความมั่นใจของผู้บริโภคดีขึ้นนะครับ อันที่สองที่ผลประกอบการที่ดีขึ้นเยอะเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าผลกระทบของน้ำท่วมเนี่ยเริ่มค่อยๆหายไปนะครับเนื่องจากว่า น้ำท่วมใน quarter 4ของปีที่แล้วเนี่ยทำให้ยอดการก่อสร้างบ้านเราล่าช้าไปเยอะนะครับ การเก็บงานก็ช้าไปเนื่องจากว่าเราต้องมาแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมแล้วก็มาแก้ปัญหาเรื่องความเสียหายจากน้ำท่วมด้วย นะครับทำให้เราไม่มีสินค้าที่จะโอนในไตรมาส